สวัสดีค่ะ วันนี้กบมีใบเหลียงผัดไข่นะ น่าทานเนาะ ทีนี้ใบเหลียงเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาเราผัดไข่เนี่ยกบอยากให้ไข่มันเป็น ชิ้นๆมี texture อย่างนี้ นี่เป็น ก้อนๆเลย สิ่งที่เราทำเราก็จะรูดใบเหลียงก่อนอ่อนๆนะเอาแต่อ่อนๆเอาแต่ยอดเลย พอเสร็จแล้ว เราก็จะเจียวกระเทียมกับน้ำมัน แล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปเลย พอไข่เริ่มเซ็ตตัวจับตัวเป็นก้อนปุ๊บ เราก็จะใส่ใบเหลียงนะคะ แล้วก็ ซอสหอยนางรมนิดนึง นะ เพื่อผัดให้สุก ตอนนี้เราจะเติมไข่รอบสองก็ได้ถ้าสมมติอยากจะได้แบบไข่เกาะใบนะคะ ซึ่งกบก็มีกบแบ่งไข่เป็นสองรอบ นะ เมื่อเช้าได้มายอดอ่อนเจี๊ยบเลย อ่อนน่าดู จะหอม นุ่ม ชอบมาก อันนี้ทานกับข้าวเปล่า ทานเล่นๆก็ได้เนี่ย ชอบ อร่อยมาก